เมนูแซ่บๆ เมนูบ้านๆ อีกเมนูหนึ่งค่ะ ใส่พริกผงลงไป อุ้ย คือสิเผ็ดคักเนาะ น้ำตาล อุ้ย โดกะอย่าดอก กินละ ผงนัวค่ะ พอ ใส่หลายดอก ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย มันจะว่าเมนูหยัง โคเล่ โคเล่ โคเล่เล่ โคเล่แล้วเฮากะ นี่ ที่สำคัญคือเนี่ย ข้าวปุ้นค่ะ หรือว่าขนมจีน ขนมจีนซาว ซาวแบบง่ายๆ ค่ะ ต่างแดน หรือว่าเวลาเร่งรัดนะ เนี่ย คนล้น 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 คนล้นแล้ว เฮาก็เอาผักลวกลงไปตามเลยค่ะ มีผักหยังลวกกินได้หมดค่ะ แซ่บๆ นกลวกกะหล่ำ แล้วก็ได้เม็ดกระถินหน่อยนึงค่ะ พอได้กิน พอได้กิน แต่บ้านเฮาหลายเนาะ ผักบุ้งลวกคือสิแซ่บ ผักบุ้ง ผักพายแหมค่ะ แต่นกบ่มี นกก็กินส่ำนี้แหละ นี่ค่ะ เรียบร้อยจ้ะ ข้าวปุ้นซาว ซิมเบิ่งดูบัดนี้ นี่ สุดยอด เห็นปะ